นี่คือชุดมีดระดับ F ที่ทุกคนต่างรังเกียจ แต่เมื่อเด็กหนุ่มเห็นมันครั้งแรก เขากลับไม่ลังเลที่จะเซ็นสัญญาให้มันเป็นศาสตราเช่นชีวิตของเขา เพียงเพราะชุดมีดบินนี้ซ่อนคุณสมบัติ critical เอาไว้ ซึ่งพอดีกับอาชีพนักพนันของเด็กหนุ่มอย่างมาก และเมื่อคุณสมบัติของทั้งสองรวมกัน มันสามารถทำให้เขากลายเป็นราชาในโลกใบนี้ ที่แท้นี่คือโลกที่ทุกคนสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ ในโลกนี้คนรวยสามารถซื้ออาชีพที่แข็งแกร่งได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นนักรบทหารหรือเพชฌฆาตมีครบทุกอย่าง แต่คนจนกลับต้องพึ่งโชคชะตาเท่านั้น เปลี่ยนอาชีพแบบสุ่มไปเป็นพวกขี้เมาหรือขอทานอาชีพไร้ค่าแบบนี้ และเด็กหนุ่มก็คือคนที่ไม่มีทั้งอำนาจและเงิน น้องสาวของเขาไม่เพียงแต่ต้องทำงานสามที่ทุกวัน แต่ยังต้องทนถูกลูกคนรวยรังแกอยู่บ่อยครั้ง ส่วนพี่ชายก็ป่วยหนักอย่างเห็นได้ชัด แต่ยังคงยืนหยัดไปทำงานแบกอิฐที่ไซต์ก่อสร้างทุกวัน และเหตุผลที่พวกเขาพยายามอย่างหนักขนาดนี้ ก็เพียงเพื่อรวบรวมวัสดุเปลี่ยนอาชีพระดับต่ำที่สุด แล้วส่งเด็กหนุ่มไปยังดาวปีศาจเพื่อเข้าร่วมการทดสอบ เพียงเพราะเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ดาวปีศาจได้ปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าของเมืองอย่างกระทันหัน แม้ว่าจะไม่ได้ก่อให้เกิดภัยพิบัติใดๆทั่วประเทศ แต่พืชและสัตว์บนโลกกลับกลายพันธุ์หลังจากการปรากฏตัวของดาวปีศาจ ทั้งหมดกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว และเทคโนโลยีที่มนุษย์ภาคภูมิใจ ไม่สามารถทำอะไรกับสัตว์ประหลาดเหล่านี้ได้เลย มีเพียงการผ่านการทดสอบของดาวปีศาจเท่านั้น ที่จะทำให้กลายเป็นผู้เปลี่ยนอาชีพที่แข็งแกร่ง และมีความสามารถในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด และข้อกำหนดในการเปลี่ยนอาชีพก็ง่ายมาก นั่นคือจะต้องเอาชีวิตรอดบนดาวปีศาจให้ได้เกิน ห้า นาที แต่ถึงแม้จะเป็นข้อกำหนดที่ง่ายขนาดนี้ โอกาสที่จะผ่านการทดสอบกลับมีเพียงหนึ่งในหมื่น เพราะบนดาวปีศาจมีสัตว์ประหลาดชุกชุม ทุกขณะมีความเสี่ยงที่จะถูกสังหาร ไม่นานนักผู้เข้าทดสอบกลุ่มนี้ก็เหลือเพียงเด็กหนุ่มคนเดียว เมื่อเห็นว่าปีศาจหน้าคนกำลังเข้ามาใกล้ทีละก้าว เด็กหนุ่มที่ไม่มีทางหนีรู้ดีว่าไม่สามารถนั่งรอความตายได้ ดังนั้นเพื่อไม่ให้ผิดหวังต่อความคาดหวังของครอบครัว เด็กหนุ่มจึงตัดสินใจกระโดดไปที่หน้าผา แม้ว่าหอกของปีศาจหน้าคนจะทิ่มแทงที่ไหล่ของเด็กหนุ่ม แต่โชคดีที่ในขณะที่เขากำลังจะตกหน้าผา เขาได้ทำตามข้อกำหนดของการทดสอบ ห้า นาทีเสร็จสิ้นพอดี ดังนั้นเด็กหนุ่มไม่เพียงแต่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แต่ยังตื่นขึ้นมาเป็นอาชีพที่ซ่อนอยู่ในล้านส่วนหนึ่งโดยไม่คาดคิด เนื่องจากการกระทำของคุณสอดคล้องกับนักพนันอย่างมาก ขอแสดงความยินดีที่คุณได้กระตุ้นโอกาสหนึ่งในล้านในการได้รับอาชีพที่ซ่อนอยู่ ตอนนี้คุณได้เปลี่ยนอาชีพสำเร็จแล้ว ขอแสดงความยินดีที่คุณได้เป็นอาชีพที่ซ่อนอยู่อย่างมีเกียรติ นักพนัน ทันทีที่คำพูดจบลงพลังอันมหาศาลก็ไหลเข้าสู่ร่างกายของเขา ทำให้เด็กหนุ่มฟื้นคืนชีพเต็มพลังในทันที ต่อจากนั้นคุณสมบัติพื้นฐานของเขาก็ถูก refresh ใหม่ ในขณะเดียวกันยังได้รับพรสวรรค์อาชีพที่ทรงพลังสองอย่างโดยบังเอิญ แต่พรสวรรค์ที่เพิ่มขึ้นกลับเป็นดาบสองคม สามารถทำให้รางวัลและบทลงโทษของระบบเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า และมีโอกาสเล็กน้อยที่จะกระตุ้นการเพิ่มขึ้นแบบซูเปอร์ ทำให้รางวัลและบทลงโทษเพิ่มขึ้นโดยตรงถึงสิบเท่า ส่วนพรสวรรค์ critical super นั้นทรงพลังอย่างน่าตกใจ สามารถเพิ่มความเสียหาย critical ของเขาได้ถึงสองร้อยเท่า แม้ว่าโอกาส critical ระดับต้นจะมีเพียงหนึ่งในพัน แต่ตราบใดที่สามารถจับคู่กับอุปกรณ์ที่เพิ่มอัตรา critical พรสวรรค์แบบนี้จะน่ากลัวอย่างมาก และเมื่อเห็นคุณสมบัติในแผงรายละเอียดอย่างชัดเจน เด็กหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากในใจ เพราะคนธรรมดาที่เปลี่ยนอาชีพสำเร็จจะมีคุณสมบัติประมาณ ยี่สิบ แต้ม แต่เด็กหนุ่มภายใต้พรสวรรค์ที่เพิ่มขึ้น คุณสมบัติพื้นฐานทั้งสี่รวมกันสูงถึง สามสิบหก แต้ม และในอนาคตทุกครั้งที่ level up เขาจะมีคุณสมบัติมากกว่าคนอื่น สิบ แต้ม ซึ่งหมายความว่าเด็กหนุ่มทุกครั้งที่ level up เทียบเท่ากับผู้เล่นคนอื่น level up สองระดับ ในตอนแรก